สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะตุกซ่าก็ได้มาอยู่ที่วัดช่องลมนนทบุรีนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันมหามงคลเป็นวันเนื่องในวันคล้ายวันเกิดพลตรีหญิงสินีนาฏพิราชกัลยาณีนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งของที่ท่านเจ้าคุณนะคะ ได้มอบมาให้เพื่อถวาย แด่พระภิกษุนะคะ ที่ร่วมสวดมนต์ในครั้งนี้นะคะเชิญด้านนี้ค่ะตุกซ่าก็จะมาดูนะคะ งานนี้นะคะเบื้องหลังของเรานะคะก็คือคุณเอกกำกรโพแดงนะคะก็เห็นข้างหลังนะคะ คุณเอกสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะจัดเตรียมงานเหนื่อยไหมคะ
เรียบร้อยแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ทำด้วยหัวใจ
ใช่
ตั้งใจมากนะคะ สวยงามมากนะคะ นึกว่าแบบว่าอยู่ในสวนดอกไม้นะคะ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบคู่กับท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีพระสนมเอกในรัชกาลที่สิบค่ะ งดงามมาก เลอค่ามากนะคะทุกซ่าก็รู้สึกประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็ภายในงานนี้นะคะก็จะมี ให้มา ลงนามถวาย อวยพรวันเกิดนะคะ เป็นสมุดนะคะปกสีฟ้านะคะ
ตุ๊กๆประเดิมเลย
คุณเอกให้คุณตุ๊กประเดิมนะคะ คุณตุ๊กก็จะ
ต้องดูเวลาดิมีเวลา ไม่ใส่อ่ะ ทำไมอ่ะ ยืนเรื่อยพูดแล้ว ไปคุยก็ต้องยืนนะ นี่ใครใส่น้อยไปป่ะเนี่ยน้ำ ใส่น้อยไปนิดนะ
ตุกซ่านะคะก็ได้ ลงนามนะคะอวยพรวันเกิดให้ท่านเจ้าคุณนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้น เจริญรักมาก กาญจนาวดีตุ๊กซ่ามหาเศรษฐีและแฟนช่อง YouTube ค่ะ ก็ถ้าใครนะคะที่จะมาร่วมงานได้เลยนะคะ สิบหกนาฬิกานะคะดูก็จะ
บรรยายด้วยสิ
ก็ งามเอ่ยงามยิ่งฟ้า
หันหน้ามาดิ
ละอ องค์เอกเอ่ยงามสิริรักษ์ยุพยงยิ่งแกล้ว งามกรณียกิจบรรจง รองบัวบาทพระเฮยงามเอกองค์พระอูนแก้วเกียรติฟุ้งเฟืองสามโลกนา เจ้าคุณพระสง่าแมนอัชรินทราเฮยสินีนาถราชนฤบดินทร์ปกเกล้า พิลาศพิสมัยทวิน งามทวัดทวันรา กัลยาณีพิทูลเฝ้า ท่านไทยธรณีสยามเอ่ย นายสัชยานันท์บุญปกผู้ประพันธ์ และตรงนี้นะคะ และ บริเวณนี้นะคะพวกเราก็ตั้งใจจัดนะคะเนรมิตเป็นสวนดอกไม้นะคะก็จะมีดอกกุหลาบสีชมพูสีเหลืองสีฟ้าซึ่งแสดงถึงความจงรักและภักดีนะคะ และก็ที่พระบรมฉายาลักษณ์นะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว งดงามมากนะคะเพื่อถวายความจงรักภักดีนะคะและก็มี รูปของท่านเจ้าคุณพระนะคะที่ งดงามนะคะตอนนั้นนะคะที่ท่านเจ้าคุณพระนะคะได้รับแต่งตั้งใหม่ๆนะคะก็เป็นภาพที่ถ่ายแล้วแบบงดงามสมพระเกียรตินะคะสมเกียรติพระสนมในพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศงานคร่าวๆนะคะสำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์
ดูพระหน่อย
เย็นนี้นะคะ นะคะนี่ก็เป็น ได้นิมนต์นะคะพระนะคะของวัดช่องลมนะคะได้เจริญพระพุทธมนต์ในโอกาสสำคัญนี้นะคะยังไงก็มายังทันนะคะ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.เริ่มงานนะคะแล้วก็มีทุกวัดทั่วประเทศนะคะใกล้ที่ไหนไปร่วมทำบุญที่นั่นค่ะ ตุ๊กซ่าลาไปก่อนนะคะแล้วมาพบกับบรรยากาศจริงค่ะสวัสดีค่ะ